พญาวิรุรหาพญาวิรูปขาพญาโพธโพสี ทั้งเจดีย์แก้วกูตนสถิตอยู่ ในประเทศราชธานีเมืองจันทบุรีลานสร้างหลวงพวงและหลวงหิน
ผ่าตัดตัวอาจารย์ผู้ผมก็ได้ผู้ผมก็
โอ โอมศรีคเนศาเป็นความเป็นมงคลทั้งปวง ขออำนาจบารมีแห่งพระศรีคเนศวร พระ คณปตเยนะโมนะมหาสิ
ลองเพื่อนนะครับ โอเคครับสาธุสาธุสาธุ ไม่ครับ
ที่ผ่านห้าผ่าน โอมสี คาเนสายา โอมมหาคณปติ ก่อนชุลีขึ้นวันทาโอยบูชาในพระรัตน ปางโลกาสนเทศนามวิเศษมหามงคล โปรยที่องค์พ่อด้วยนะครับ สาธุขอให้ทุกท่านได้รับพรทุกคนทุกท่านนะ พิธีอาจจะไม่เหมือนที่อื่น ไม่เหมือนที่อื่นนะ